สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปของลาวเฉพาะกิจประจำวันที่ 23 เมษายน 65 นะคะ ตัวเด่นก็คือ 3 กับ 0 เนาะ 3 0 3 ก็รูด 3 เนาะ 0 ก็รูด 0 ถ้าไม่รูดก็ซื้อตามที่เราขีดปะไว้นะ ตัวรองก็ 8 กับ 5 8 0 8 1 8 3 8 4 8 5 8 6 8 7 แล้วก็มี 78 ต่อท้ายด้วยเด้อ 50 51 53 54 55 57 58 59 3 ตัวก็ 315 035 680 751 631 360 ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเด้อ ของเราไม่ได้ใส่ 038 เนาะ มันมีเลข 4 ตัวจับเอาเด้อ แต่เป็นเลขหลักของตัวรูดเด้อ หรือจะจับคู่เอาแบบก็ได้นะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ เมื่อคืนนี้ของเราก็เข้าเด้อ เข้าบนเข้าล่างเด้อ 08 กับ 45 เนาะ 45 หรือ 54 วะ แต่รู้ว่าเข้าบนเข้าล่างเลยเนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ เฮงๆปังๆทุกวันเลยเนาะ เข้าบนเข้าล่างมาละสองขาก็พอแล้วเนาะ พอได้ซื้อขนมกิน สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้กับช่องวุ้นเส้นพารวยด้วยเด้อ ดูเฉยๆไม่กดนี่มันไม่ถูกอย่ามาบ่นให้กันนะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ เสียงแหบเสียงแห้งเสียงหายหมดละ